การอบรมชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองกำลังป้องกันชายแดนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่กองทัพบกได้อนุมัติให้โรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบกเปิดการอบรมชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองกำลังป้องกันชายแดนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีความมุ่งหมายให้ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน กองกำลังป้องกันชายแดนมีความสามารถในการสำรวจรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูล พื้นที่ด้านกิจการพลเรือน งานชุมชนสัมพันธ์ การเสริมสร้างจิตสำนึกด้านความมั่นคงและอุดมการณ์ของชาติ การฝึกจัดตั้งและพัฒนาเครือข่ายกำลังประชาชนในพื้นที่ชายแดนการประสานการพัฒนาพื้นที่เพื่อความมั่นคง ตามพันธกิจหลักงานกิจการพลเรือนในพื้นที่ชายแดน โดยจัดการอบรมเป็นระยะเวลา สี่ สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เข้ารับการอบรมเป็นนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารประทวนจัดจากชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองกำลังป้องกันชายแดนและชุดปฏิบัติการจิตวิทยาศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษรวมทั้งสิ้นจำนวน แปดสิบสอง นาย กิจกรรมการฝึกอบรมในหลักสูตรประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้ด้านวิชาการการฝึกทักษะเป็นรายบุคคลเช่นการพูดในที่ชุมชน เทคนิคการเป็นวิทยากรกระบวนการหน้าที่ตั้งและฝึกการทำงานเป็นทีมในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายแบ่งเป็นสี่ตำบลในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีได้แก่พื้นที่ตำบลท่าเคยตำบลสวนผึ้ง ตำบลตะนาวศรีและตำบลป่าหวาย โดยมุ่งเน้นการปฏิบัติตามขั้นตอนตามระเบียบการนำหน่วยตั้งแต่การรับมอบภารกิจการรวบรวมวิเคราะห์พื้นที่ด้านกิจการพลเรือน การจัดทำเวทีเสวนา การจัดทำเวทีประชาคม นำสู่การกำหนดแผนปฏิบัติการป้องกันภัยชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาความมั่นคงของชาติตามแนวทาง ทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง โดยใช้ขีดความสามารถของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ในการประสานงานกับหน่วยงานทุกภาคส่วนและประชาชน รวมถึงการแสวงทรัพยากรต่างๆในพื้นที่ให้มีความร่วมมือร่วมใจขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่ง และยั่งยืนตามยุทธศาสตร์ชาติต่อไป นอกจากจะทำให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความเข้าใจในแนวทางการปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนแล้วยังเสริมสร้างภาพลักษณ์อันดีงามของกองทัพบกให้เป็นที่ปรากฏต่อสายตาประชาชนอีกด้วย หลังจากการฝึกอบรมมาแล้วผู้เข้ารับการอบรม จะเข้าปฏิบัติงานขับเคลื่อนงาน ด้านกิจการพลเรือนของกองทัพบกในพื้นที่ชายแดนให้มีประสิทธิภาพสมกับคำว่า รู้ความต้องการทางทหาร ชำนาญประสานพลเรือน เพื่อนำมาซึ่งความรักความเข้าใจ และความสามัคคีของคนในชาติ อันจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้ายั่งยืนต่อไป
รู้สึกดีนะที่มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานมาร่วมกับพวกพี่นะไอ้กับพวกเราในชุมชน แล้วก็ชุมชนพวกเราเนี่ยทำงานในภาคีร่วมกันสี่หมู่ ร่วมกันทำนะ แล้วก็อยากให้มีหน่วยงานมาร่วมกันเงี้ย รู้สึกว่าชอบมากดีมากเลยค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ทหารจากชุดชปกลที่ ท่านเนี่ยได้เสียสละเวลานะครับมาให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับหรือให้ความรู้เกี่ยวกับ การโทษนะครับเกี่ยวกับการหลบหนีเข้าเมืองนะครับทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีความรู้ที่มากขึ้นบางคนที่รู้รู้น้อยก็ได้รู้มากขึ้นคนที่ไม่รู้เลยก็ได้มีความรู้มากขึ้น
สวัสดีครับ ผมร้อยโทมานพศรีสัมพันธ์หัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองกำลังสุรนารีที่สองสองหนึ่ง รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เข้ารับการอบรมหลักสูตรชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองกำลังป้องกันชายแดนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการเข้ารับการอบรมในครั้งนี้ทำให้รับทราบถึงแนวทางการปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนของกองทัพบกและเทคนิควิธีการในการจัดทำแผนการป้องกันภัยชุมชน หลังจากนี้ผมก็จะได้นำความรู้ที่ได้รับในการอบรมไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่รับผิดชอบขอบคุณครับ
ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เข้ารับการอบรมของหลักสูตรนี้ครับ
ครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับโรงเรียนกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนทหารบกนะครับที่ให้พวกกับผมเข้ามารับการฝึกอบรมในครั้งนี้ครับ
พวกผมจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อประชาชนและประเทศชาติสืบไป
รู้ความต้องการทางทหาร
ชำนาญประสานพลเรือน
เรารักโรงเรียนกิจการพลเรือน